สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ We Are Soldier รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชน ซึ่งเราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับดิฉันธนัญญาพิพิธวณิชการค่ะ วันนี้นะคะเริ่มต้นด้วยกองทัพบกค่ะเฝ้าระวังโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอน ย้ำทุกหน่วยเคร่งครัดในมาตรการป้องกันเฝ้าระวัง ขณะเดียวกันเป็นห่วงประชาชนในช่วงที่สภาพอากาศแปรปรวน ให้เตรียมพร้อมทั้งกำลังพลและยุทโธปกรณ์พร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชน พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่าพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกให้ความสำคัญกับข้อมูลเรื่องการติดเชื้อโควิด -19 โดยกำชับให้กำลังพลดำรงมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดตามคำแนะนำของสาธารณสุขเพื่อให้พร้อมสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นการลดภาระด้านการรักษาพยาบาลของประเทศในส่วนรวม สำหรับในช่วงสภาพอากาศแปรปรวนซึ่งส่งผลให้เกิดอุทกภัยในพื้นที่อำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งมณฑลทหารบกที่ 41 และกองร้อยฝึกรบพิเศษที่ 4 ได้เข้าช่วยเหลือประชาชนและซ่อมแซมสะพานที่ชำรุดอย่างทันต่อสถานการณ์ โดยผู้บัญชาการทหารบกได้กำชับให้หน่วยทหารเตรียมการช่วยเหลือประชาชนรับมือการเปลี่ยนฤดูกาลและภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นให้เท่าทันต่อสถานการณ์และลดผลกระทบให้มากที่สุด พร้อมทั้งให้กำลังใจกำลังพลในพื้นที่ชายแดนในการสกัดกั้นยาเสพติดสิ่งผิดกฎหมายและการลักลอบเข้าเมืองผ่านช่องทางธรรมชาติให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังเพราะเป็นภารกิจที่มีความเสี่ยงโดยเฉพาะเมื่อมีการปะทะกับกลุ่มคนที่กระทำผิดกฎหมาย ทั้งนี้ผู้บัญชาการทหารบกยังให้ความสำคัญกับการดูแลสิทธิสวัสดิการและความเดือดร้อนของกำลังพลในทุกระดับชั้นโดยให้หน่วยทหารพิจารณาจัดตั้งคลินิกทางการเงินให้คำปรึกษาและแนะนำช่องทางวิธีการปลดเปลื้องภาระหนี้สินอย่างมีคุณภาพเพื่อคลายความกังวลและให้กำลังพลมีกำลังใจในการปฏิบัติงานต่อไป ประชาชนทยอยไปจับจ่ายเลือกซื้อสินค้าและอาหารราคาถูกคุณภาพดีตามกิจกรรมที่กระทรวงกลาโหมจัดขึ้นเพื่อเป็นการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าครองชีพของประชาชนที่บริเวณกระทรวงกลาโหมค่ะ กระทรวงกลาโหมได้จัดกิจกรรมออกร้านจำหน่ายสินค้าและอาหารราคาถูกจากพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่เขตพระนครและร้านค้าทั่วไปณพื้นที่โดยรอบกระทรวงกลาโหมเป็นวันที่ 2 ค่ะโดยร่วมกับส่วนราชการหน่วยงานพันธมิตรรวมถึงชุมชนรอบศาลาว่าการกระทรวงกลาโหมเพื่อช่วยเหลือและลดค่าใช้จ่ายของประชาชนจากภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 และช่วยบรรเทาความเดือดร้อน โดยมีสินค้าที่ออกจำหน่ายนะคะทั้งอาหารเครื่องดื่มผลไม้เสื้อผ้าของใช้ต่างๆตลอดจนสินค้าโอท็อปจากหลายจังหวัด นอกจากนี้ยังมีดนตรีบรรเลงเพื่อให้ผู้เข้าร่วมงานได้เพลิดเพลินอีกด้วย งานเปิดให้ประชาชนเข้ามาจับจ่ายกันตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกาโดยจะมีไปจนถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ศกนี้ค่ะ
เพราะราคาถูก ถูกมากเลยอย่างขนมเนี่ย10 บาทเอง แล้วของกินก็น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะทำสดๆใหม่ๆนะคะ
แล้วอันนี้เนี่ยเรามาเดินเป็นวันที่2ไหมคะหรือวันเดินวันแรก
วันเดินวันแรกค่ะ
และนี้ถือว่าช่วยลดค่าใช้จ่ายประหยัดค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวได้เยอะไหมคะสำหรับโครงการนี้
ได้เยอะค่ะ ประหยัดได้เยอะเลยเพราะว่าของก็ไม่แพงด้วยของพวกนี้เราสมมติว่า วันเดียวกินไม่หมดอยู่แล้วแล้วก็สามารถเก็บไว้กินได้เพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดห่อนะคะก็เลยซื้อไปตุนไว้ก่อน
รองแม่ทัพภาคที่ 4 ค่ะ ตรวจเยี่ยมการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุรักษาความปลอดภัยเมืองหาดใหญ่ สั่งคุมเข้มเมืองเศรษฐกิจชายแดนภาคใต้ ต้องมีความปลอดภัยและสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและนักลงทุน พลตรีอุทิศอนันตนานนท์รองแม่ทัพภาคที่ 4 รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า เป็นประธานการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุรักษาความปลอดภัยเมืองหาดใหญ่ตามที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ได้มอบหมายให้กอรมนจังหวัดสงขลาบูรณาการกำลังทุกภาคส่วน ทั้งทหาร ตำรวจ ฝ่ายปกครอง และภาคเอกชนในพื้นที่ดำเนินการซักซ้อมการปฏิบัติ ตามแผนรักษาความปลอดภัยเมืองหาดใหญ่ ซึ่งเป็นเมืองเศรษฐกิจ 1 ใน 8 เมืองหลักของจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ต้องเฝ้าระวัง ไม่ให้ผู้ก่อเหตุรุนแรงเข้ามาก่อเหตุในพื้นที่ได้ โดยในห่วงที่ผ่านมาค่ะกอรมนภาค 4 ส่วนหน้าได้สนับสนุนกำลังทหารพรานเข้าร่วมปฏิบัติภารกิจในการป้องกันเฝ้าระวังเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนนักท่องเที่ยวและนักลงทุนที่จะเข้ามาลงทุนในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ ซึ่งหากพื้นที่ปลอดภัยไม่เกิดเหตุการณ์จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ให้กลับมาเหมือนเดิม สำหรับการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุในครั้งนี้เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้เข้าใจขั้นตอนแนวทางการปฏิบัติสำหรับการแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างทันท่วงทีเมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้น หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงจังหวัดนครพนมส่วนที่กำลังกับทหารกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีและฝ่ายความมั่นคงเข้าตรวจยึดยาบ้ากว่า 600,000 เม็ดพร้อมด้วยกัญชา 690 กิโลกรัม ที่หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงจังหวัดนครพนมนายชวนินทร์วงศ์สถิตจิรการรองผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยพลเรือตรีสมบัติจูถนอมผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงกำลังทหารหน่วยขึ้นตรงกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมแถลงผลการตรวจยึดยาเสพติดหลายประเภทล็อตใหญ่ ภายหลังเจ้าหน้าที่หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงจังหวัดนครพนมร่วมกับทหารชุดเคลื่อนที่เร็วกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีและหน่วยงานฝ่ายความมั่นคงที่เกี่ยวข้องในจังหวัดนครพนมเข้าตรวจบริเวณบ้านหาดทรายเพตำบลหนองเทาอำเภอท่าอุเทนและพบชายต้องสงสัยอยู่บริเวณริมฝั่งโขงเจ้าหน้าที่จึงขอเข้าตรวจค้นแต่คนร้ายอาศัยความมืดและความชำนาญในพื้นที่วิ่งหนีกลับไปขึ้นเรือกีบติดเครื่องยนต์วิ่งข้ามกลับไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้านอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่จึงเข้าตรวจสอบที่บริเวณดังกล่าวค่ะพบกระสอบบรรจุยาบ้าจำนวน 638,000 เม็ดไอซ์ 45 กรัม และกัญชา 690 กิโลกรัม จึงลงบันทึกการตรวจยึดพร้อมส่งของกลางให้กับพนักงานสอบสวนสภ.ท่าอุเทนเพื่อดำเนินคดีต่อไป กองทัพบกไทยนะคะและกองกำลังทางบกสหรัฐอเมริกาภาคพื้นแปซิฟิกกระโดดร่มทางยุทธศาสตร์ในการฝึกหนุมานการเดียน 2022 ตามที่กองทัพบกได้ส่งกำลังพลเข้าร่วมการฝึกกระโดดร่มทางยุทธศาสตร์ที่สหรัฐอเมริกาตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งภายใต้การฝึกผสมกองทัพบกไทยกองพลทหารราบที่ 25 กองกำลังทางบกสหรัฐอเมริกาภาคพื้นแปซิฟิกรหัสหนุมานการเดียน 2022 ซึ่งผู้เข้ารับการฝึกผ่านการตรวจโควิด -19 อย่างเข้มงวด โดยกองร้อยส่งทางอากาศกองทัพบก 120 นาย และกองร้อยส่งทางอากาศสหรัฐอเมริกา 145 นาย ได้ฝึกกระโดดร่มในพื้นที่จริงจากเครื่องบินลำเลียง C-17 ควบคู่ไปกับการฝึกการตรวจค้นอาคารการฝึกผู้ควบคุมในการกระโดดร่มการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์จริงด้วยอากาศยานการยึดตรึงอุปกรณ์ในการกระโดดร่มรวมถึงการฝึกหน่วยสนับสนุนต่างๆโดยมีทีมแพทย์ให้การดูแลสุขภาพร่างกายอย่างใกล้ชิด สำหรับการฝึกกระโดดร่มทางยุทธศาสตร์ในครั้งนี้ค่ะกำลังพลกองร้อยส่งทางอากาศของทั้งสองประเทศมีกำหนดเคลื่อนย้ายกำลังพลด้วยเครื่องบินลำเลียง C-17 จากสหรัฐอเมริกาในวันที่ 23 กุมภาพันธ์นี้เพื่อเดินทางมากระโดดร่มในพิธีเปิดการฝึกผสมกองทัพบกไทยสหรัฐอเมริการหัสหนุมานการเดียน 2022 ณ ศูนย์การทหารราบจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งการฝึกดังกล่าวเป็นการฝึกที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องทุกปีเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์เน้นการฝึกภารกิจการปฏิบัติการทางทหารและการบรรเทาภัยพิบัติโดยจัดการฝึกมาแล้ว 9 ครั้ง สำหรับการฝึกในปีนี้ประกอบด้วยการฝึกแลกเปลี่ยนของหน่วยทหารราบการฝึกหน่วยยานเกราะสไตรเกอร์การฝึกการใช้อากาศยานตลอดจนการฝึกแลกเปลี่ยนผู้เชี่ยวชาญทางทหารเฉพาะด้านรวมถึงการฝึกแลกเปลี่ยนทางยุทธวิธีของหน่วยระดับกองร้อยในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดลพบุรีเป็นการฝึกผสมที่แสดงถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างกองทัพบกไทยสหรัฐอเมริกาซึ่งจะนำเอาประสบการณ์ที่ได้รับมาใช้ในภารกิจทางทหารและการช่วยเหลือประชาชนในโอกาสต่อไป ถึงช่วงของพิราบคาบข่าวนะคะวันนี้เสนอตอนทบ.ร่วมใจพัฒนาหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานแนวชายแดนติดตามรับชมค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าว โดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกค่ะ
คุณผู้ชมครับท่านผู้บัญชาการทหารบกได้เยือนราชอาณาจักรกัมพูชาอย่างเป็นทางการนั้น จึงได้มีการเสริมสร้างและประสานความร่วมมือของทั้งสองประเทศในทุกมิติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดนครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะตามพี่ยีนไปลงพื้นที่จริงกันครับ
ค่ะ ไปดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะยินมาถึงที่จังหวัดสระแก้วแล้วล่ะค่ะ มาที่กองกำลังบูรพาค่ะ เราจะพาไปดูหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดนไปดูกันค่ะ ตอนนี้เรามาถึงที่ศูนย์กสิกรรมโคกหนองนา บ้านทหารผ่านศึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะ แสดงให้เห็นถึงความร่วมมือที่เป็นรูปธรรม เห็นศักยภาพของคนในชุมชนหมู่บ้านคู่ขนาน ความสัมพันธ์กับภาคส่วนต่างๆ สอดคล้องกับงานของกองทัพบก ด้านการรักษาความมั่นคง ร่วมกับการสร้างกระบวนการชุมชนเข้มแข็ง และพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
คือศูนย์การเรียนรู้นี่นะครับที่จริงผมก็ได้มีโอกาสไปดูของศาสตร์พระองค์ท่าน แล้วก็ทางหน่วยงานของทหาร โดยเฉพาะชุดชปกร103 ท่านก็มาสนับสนุนนะครับ แล้วผมก็จะทำยังไงว่าให้จุดตรงนี้เป็นจุดเรียนรู้คู่ขนานนะครับ ผมก็พยายามศึกษามาแล้วก็พัฒนาอย่างที่นี่ก็มีการเลี้ยงปลา นะครับปลูกผัก
อา
นะครับ แล้วก็เลี้ยงกบ แล้วก็ที่สำคัญว่า ดินที่เนี่ยดินไม่ดี ผมเลยคิดว่าเราจะทำยังไงว่าให้ดินตรงนี้มันเพาะปลูกต้นไม้ได้ขึ้น อย่างในกระถางที่ผมทำเนี่ย ผมก็เลยเรียนรู้แล้วก็ทำปุ๋ยหมักขึ้นมาใช้เอง
เออ
นะครับ ก็ ปลูกนะครับอย่างพริกกับหัว
ค่ะ
ก็โดยการจากดิน ซึ่งมันเป็นการลดรายจ่าย เพราะว่า ดินที่เราซื้อมาเองจะค่อนข้างราคาแพง ที่ผมซื้อมากระสอบละ55 บาท แต่ผมมาทำเองลงทุนแค่10 บาทครับ
อืมค่ะ
ก็จะได้ดิน เท่ากับของเขาเลย
ค่ะแล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้ครบวงจรนี้เลยมีการเลี้ยงไก่ด้วยใช่ไหม
หนึ่งกระสอบ แค่ครับแล้วก็มีการเลี้ยงไก่เสริม
อืม
นะครับ แล้วก็หอยเชอรี่ครับก็มีเลี้ยงหอยเชอรี่
อ๋อ แล้วผลผลิตที่ได้เนี่ยเอาไปทำอะไรบ้างคะมีได้เยอะไหมคะ
นะครับและ ผลผลิตที่ได้นี่ตอนนี้ผมก็จะเน้นของศาสตร์พระองค์ท่านคือทำให้ทานเอง
ค่ะ อืม
แบ่งปันเพื่อนบ้าน
ค่ะ
เหลือแล้วเราถึงจะขาย
อ๋อ
นะครับ ผมเอาศาสตร์ของพระองค์ท่านมาใช้ นะครับ
ค่ะ แล้วก็ในชุมชนตรงเนี้ยค่ะที่เป็นชุมชนที่อยู่ติดกับชายแดนเนี่ยเรามีส่วนร่วมในการร่วมมือกับทางฝั่งนู้นกับเขาอย่างไรบ้างคะเขามาเรียนรู้หรือเขามาอะไรไหมคะ
อ๋อ ก็เคยนะครับก็ เขาเคยเชิญผมไปเป็นวิทยากรในการไปสอนทำศาสตร์ของพระองค์ด้วย
อา
แล้วก็ทำปุ๋ยหมักนะครับ แล้วในช่วงเทศกาลเราก็จะเชิญเขามา ไม่ว่าจะมาเล่นกีฬาเพื่อ สร้างความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนบ้านด้วยกันครับ
อืม ค่ะอย่างงี้เรียกได้ว่าแบบว่าเป็นชุมชนเข้มแข็งคู่ขนานได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับได้เลยถือ
โอ้โฮ
ว่าในตำบลหมากศึกเนี่ยเข้มแข็งนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า ชาวกัมพูชากับเราเหมือนพี่เหมือนน้องกันครับนะครับ มีช่วงนี้ที่เราห่างเหินกัน เนื่องจากเชื้อไวรัสโควิด ก็เลยทำให้ห่างปกติเราจะติดต่อกันเรื่อยๆนะครับ
ขอบคุณพี่เล็กมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดน ก็จะส่งผลถึงความมั่นคงของประชาชนชุมชนและหมู่บ้านนะคะ ให้เห็นว่าประเทศของเรามีความมั่นคง โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะความมั่นคงตามแนวชายแดน ซึ่งเป็นพันธกิจที่สำคัญของกองทัพบก จึงดำเนินการจัดตั้งหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดน เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีกับประเทศเพื่อนบ้านในระดับท้องถิ่นนะคะ รวมทั้งป้องกันและขจัดปัญหาภัยคุกคามในรูปแบบต่างๆ ร่วมกันสร้างสภาวะแวดล้อมทางสันติ ให้เกิดความพร้อมในการขับเคลื่อนและพัฒนาประเทศไปพร้อมกันนำไปสู่เป้าประสงค์ที่สำคัญ นั่นก็คือคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทยทั้งประเทศค่ะ ท่านผู้ชมคะเมื่อหมู่บ้านคู่ขนานตามแนวชายแดนเข้มแข็งและมีความมั่นคงแล้วนะคะ การพัฒนาและขับเคลื่อนประเทศไปพร้อมกันนั้น ก็จะมีศักยภาพค่ะนำไปสู่เป้าประสงค์ที่ทำให้คุณภาพชีวิตประชาชนชาวไทยนั้นดีที่สุดค่ะ
พิทักษ์ราชัน ปกป้องประชารักษาแผ่นดิน เพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส วันนี้ผมและพี่ยีนก็ต้องลาทุกท่านแล้วครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หมดเวลาค่ะสำหรับรายการ We Are Soldier ในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชม ต่อไปรับชมข่าวในพระราชสำนักกับททบ 5 สวัสดีค่ะ